ท่าน
สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะครับ
ที่เหลือ9 ดอก เอาไว้ตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์
ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ตรงที่ว่า
ที่ใช้ลูกเต๋านะครับอาจารย์ว่าง่ายๆคืออาจารย์ลูกเต๋านะโยนลูกเต๋า
ต้องถือว่า คนสมัยเก่าต้องทานเหล้า 40 เนาะ
เต็มเลยวันนี้
มาดูที่ว่ารุ่นนี้
ก็ถือขออนุญาตจากที่สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว
แกจะได้ตัวไหน
วันนี้ขอให้ ตาจันกับตาเซ ได้ร่วมด้วยช่วยกันเรื่องเล่าเรื่องราว
อาจารย์แหยมอาจารย์แหยม
เป็นโยนเต๋าเมื่อกี้ก็ได้โยนไปแล้ว
ครับ
บัดนี้เพราะโยนไปแล้วเผื่อมันตรงกันได้ก็ดี
ครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีว่าเราต้องมาขอจากทำไมต้องขอให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นั่นมีโชคมีลาภกัน
ครับ
อาจจะเป็นพันท่านหรือแสนท่านก็ดี เพราะว่าถ้าเกิดสิ่งดีๆเด้อวันนี้เป็นเลขของผมก็ว่าได้เป็นเลขยายจันก็ได้เพราะผมขอถึงผมด้วยแล้วก็ขอให้ยายจันออกมาเป็นเนื้อที่ หรือ ตาจันตาเซออกมาแล้วก็ยายมีออกมาร่วมด้วยช่วยกัน ให้เป็นเลขที่เป็นมงคลเนาะเป็นเลขมงคลนะให้ลูกให้หลาน
ไปต่างเดี๋ยว
ให้ลูกให้หลานให้ได้
มึงเลขก่อน
ให้ลูกให้หลานให้มีโชคมีลาภกันเนาะเอายาย
เลขทะเบียนสิบกับเป็นเลข10นั่น เออ
เอายายมีบอกสวยแล้วเอาตาเซ งามแล้วเพิ่นว่า
อืม
ตามี
อืม
เอาปังปังเพิ่นว่าถูกเต็มเต็มเอาโยนตรงนี้เลยเด้อเอาของยายมีตาเซ
โยนเลยตุ้ม ตั้ม
อีหยังอ่ะ
76
8
ฮะ
ฮะ
8กับ6
หกกับอีหยังอ่ะ
8 6 8 6
6 กับ
8
8 6
8 หรือเปล่า
หก
8 6
กับแปด
8 6 8 6 8 6
8 6 เด้อ
ฮะ
อันนี้คือท่านให้นะ68
เลข 68ป่ะ
ครับ
นี่
8 6
ลูกเต๋าทำนี่
86 ทางนี้เป็นคล้ายๆว่า86
8 6 8 6 อืม
โอ้นี่ล
เนาะไอ้ 6เหมือนเดิมอีกเนาะโอ้
แปดหก
อืม
ูกเต๋าทำมาเลยครับนี่
โห
แปดหก
ครับ
โอ้ลูกเต๋าทำมาถึงมีเลข8ได้เนาะ
มีเลขแปด
มีนะมี
ปกติ
เลขเก้าเลขศูนย์มีครบ
ครบเลขมีครบเลข
มีครบเลข
ทุกตัว
มีครบเลขแต่มันจะออกเลขไหนแค่นั้น
อ้าว
มีหนึ่ง
ถ้ามีแต่พวกนี้มันก็ไม่ได้ต้องมีครบเลขนี่
มีหนึ่ง
ยังมีศูนย์ก็มีหนึ่งก็มีอะไรก็
มีหนึ่ง
โอ้มีทุกตัว
มี1 ถึง
มันมีทุกตัว
0
โอ
อืม
ถือว่าโชค้ดี
มี0ถึง 9
วันนั้นก็โดนไอ้ที่ไอ้ได้7 7 7 6ได้6 7ได้คุณจ๋าที่มันออก
เนาะโอ
เอาละครับ
้
เอาได้แปดได้แปดได้แปด
ท่านให้แล้วก็คือโอเคแล้ว
86
หก
ดี
ได้แปดหกอ่ะ
8 6 8 6
มันออกไปแล้วนะเป็นเลขของท่านแล้วไม่ได้เกี่ยวกับผมเด้อ
ครับ
อืม
เป็นเลขของท่านไม่เกี่ยวกับ กลายเป็นว่า86เลยต้องเข้าใจ
อืม
อย่างนี้ก็อุ้ยสวยสวยทั้งคู่นั่นแหละคุณจ๋า
อืม
อืม
นะสวยมากสวยมากก็ถือว่าโชคดีกันไปเลยเนี่ย
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขเนาะขอซูมหน่อย นี่
วันนี้ก็สิ่งที่ดีก็ขอใ
อาจารย์แหยมนะครับอาจารย์แหยมเนาะ
86
ห้คนที่ได้มาอยู่ในตรงนี้ ขอให้ถูกเถอะนะถูกไม่ถูกก็ขอให้รวยกันไปทั่วหน้ากันเนาะ
ครับ
ให้ขอให้อุดมสมบูรณ์ได้เกิดสิ่งที่ดีและปรารถนาดีเพื่อตัวเราเองครับ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
เอาบอกสายใหญ่แม่เธอหนึ่งอาจารย์
นั่นอาจารย์เจ้าคุณ
ฉายาอาจารย์แหยมก็คือช่างทองหนุ่มช่างทองนะจริงๆแล้วเป็นช่างทองเป็นหัวหน้าค่ายมวยศิษย์แหยม
หนุ่มช่างทอง ครับ
แล้วก็มาไปทำเพชรทำทองอยู่กรุงเทพอยู่แล้วแหละ
โอ้ ครับ
แต่บ้านอยู่รัตนบุรีบ้านคอนสวรรค์อยู่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เรา
อ๋อ
แต่แค่นี้เป็นกิจการของตัวเองอยู่กรุงเทพ
ครับ
มหานครนะใครอยากทำแหวนทำอะไรพวกนี้ไปถ้าคนรู้จักหน้าให้ฟรี
อืม แหวนแต่งมีไหมครับ
ได้ทุกอย่างครับผม
โอ
แหวนแบ้บไหนครับ
แต่งกรก็ได้
แหวน
บางกรก็ได้อย่าโม้ๆนี่ถอดให้เฉยๆวงหนึ่งจะ
แหวนมั่นนี่นะ
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
โอ
โอ
เกี่ยวกั้บเพ้ชรทองเพชรแท้
ยเนาะเพชรจะได้เนาะสิได้มีโอกาสได้ไป
ทำ
อยู่
เนาะ
ก็ถูก
แถวไหน
ได้เนาะ
งวดนี้เนี่ยจะเหลือเลย
เอา
อยู่แถวไหนก็บอกคนอีกแน่
ไอ้ทางนี้ก็ จักรวรรดิได้จักรวรรดินะแถวจักรวรรดิหัวเม็ดเยาวราช
อยู่แถวไหนพี่ อยู่เยาวราช
แถวเยาวราชนั่นเพราะ
อ๋อถ้าสิไปเฮ็ดนี่ต้องไปเยาวราชเลยบ่
ก็ไปถามว่าอาจารย์เดี๋ยวจะพาทำ
อาจารย์แยมจะพาทำ
โอ้ อาจารย์ชาแหยมจะพาทำอ่ะดูลูกเต๋านะครับ
ทำให้ดิ
ครับครับ
เรา
ขอบคุณคุณมากๆขอบคุณที่
มาดูลูกเต๋ากันต่อดีกว่าว่าลูกเต๋าเนี่ยลูกเต๋าแต่งนะครับลูกเต๋าแต่ง
ขออนุญาตหยิบนะ
หยิบหยิบหยิบขึ้นอาจารย์แยมหยิบ
เอาหยิบดีกว่าหยิบ
มีทุกลูก ทำไมต้องมีทุกลูกนี่ก็คือ
8
นี่ก็8ก็นี่ก็5
ถือ
อืม
แต่นี่
คู่เลยกัน
อันนี้ก็ถือว่า 1นะนี่ถือว่า0ไป
อ๋อ ครับ
มันจะมี1 1มันจะอยู่ในด้านนี้นี่มันจะมีทุกอย่าง
ครับ
อันนี้คือเอี่ยวของพวกเรา
อืม
เอี่ยว
นี่คือเอี่ยวมันก็มีหมดมี1มี 0มียัน10มี
สี่
เออ
ทุกตัว10เลขอยู่ในตรงนี้หมด
หกสี่เอี่ยว
<laughs> มัน
อย่าไปเล่นกับอาจารย์เปี่ยมไม่ได้นะอย่าไปให้แกเป็นเจ้านะ แกตั้งตัวเป็นเจ้านี่
ลูกเต๋าทำมาโดยตรง
ทำลูกเต๋าแต่ง
เป็นหก
คือว่าต้องแต่งขึ้น
อะไรนะ 6 กับ
ต้องแต่งใช่ไหมแกบอกต้อง
มาโดยเฉพาะมีคนเดียว
8 6 กับ8รวมกันได้14
แต่งใช่ไหม นั่น
ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่
เอา
สวยเข้าไปอีก
โอ้โหชีวิต
อาจารย์ครับโชว์หน่อยโชว์แปดโชว์แปดกับหกหน่อยครับ
พอแล้วนะคุณจ๋า โชว์8 กับ 6เนาะเป็นสิ่งที่ดีก็ดีนะ
ครับผม โชว์แปดกับหกหน่อย
เลข 9 ก็ไปนี่เลข6นะ
เอาจานป้อมเข้ามาส่องแล้วทีนี้
เลข6นะ
โชว์แล้วก็โชว์
นี่คือ
ถือโชว์เลยครับ
นี่เลข7เนาะ
ครับ
มาขอทำหน้าปกนิดนึง
ตัวนี้คือเลข 8โชว์เด้อ
นะครับ
มันเมื่อกี้มัน86เนาะที่คุณจ๋า
ครับ
นะครับ
โอ้
นี่ครับ
เห็นนะครับชัดๆ
ขอให้เฮงจริงๆ ขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ถูกเด้ออยู่ทางนู้น
นะ ครับผม
รีบจัดเอาเลย ยังไงก็
เอาหันมาอีกนิดนึงเอา
6 7
ทีละคน
นี่
ยังไงก็
ยืนนิ่งๆนิ่งๆก่อนนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
มันจะอั้นเร็วๆเข้านะคุณจ๋ามันจะอั้นนะเร็วๆนะจ้ามัน
กลัวมันอั้น
ๆนะมันจะอั้นบ่
จะอั้นนะมันอั้น
กลัวมันจะอั้นรีบซื้อรีบไปซื้อรีบไปซื้อ
อย่าแยกครับอย่าแยกกันอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก นะครับ
รีบไปซื้อรีบไปซื้อ
โอเคโอ้ขอบคุณจริงๆแล้วขอบคุณนะ
นะครับ
นะครับ
อย่างพวกการถ่ายทำเนาะ
ครับ
ขอให้เต็กมีความสุขความเจริญเพราะตั้งใจจริงๆ
ครับ
อยากถือเลขแห้งตอนนี้ครับอยากถือเลขถือหวย3ตัวคือเขา
ช่วยวันนี้ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้
นิ่งๆหน่อยอาจารย์นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเลย
โหได้ไหม โอ้ยเอามือกัน
นิ่งๆนะครับอย่า
ทำไม ไม่ยอมเลิกสักที
ดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ขอถ่ายรูปก่อนอย่างนั้น
เดี๋ยวมันจะดิ้นหนี
เอารอ่
หนึ งสองสาม
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เอาถ่ายรูปอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ลูกแต่งมันจะต้องดิ้นมันต้องดิ้นหนี
มองกล้องผมหน่อย
เอ้าโอเคหล่อจังวะผมก็ดี
เอา
ไม่น่าจะ
6886เด้อครับท่านผู้ชมนะครับผม
เอานะครับเป็นอะไรที่เป็นแค่แนวทาง
โอเคโอเคขอบคุณหลายขอบคุณหลายเรียกอาจารย์แหยม
6886 สำหรับอาจารย์แหยมนะครับ
เป็นแค่แนวทางนะครับ
ฉายาอาจารย์แหยม
มันอย่าง
เป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ฝ่ามือเทวดา
น้อยๆมันก็ต้องติดตัวหนึ่งละอย่างน้อยๆมันก็ต้องติดตัวหนึ่งเผลอๆมา2ตัวตรงเลยมันไม่เคยพลาดที่ว่าไม่ออก
นะครับคุณผู้ชม สาธุสาธุสาธุ
เป็นเจ้าของร้าน
คนโคราช
ทำเพชรทำพลอยนะ
กิจการ
นี่
เป็นตัวถูกต้องแล้วเลย
เป็นเจ้าของร้านเพชรเอ้ย
สายมูมาเดินทางมาจากโคราช
ร้านทำทองนะใครอยากได้แหวนมั่นแหวนอะ
ทำตัวเรือน เพช รได้เลย
มาจากโคราช
ใครจะกำลังจะแต่งงานอะไรประมาณนี้นะครับ
สายมูจากโคราช
ได้ของแท้ของจริงไหม
ใค
ไปสัมภาษณ์หน่อย
ได้ของแท้ของจริง
รกำลัง ยังไม่จบคลิปโอ้ยน้อง
ได้ของแท้ของดีบอก
มันยังไม่จบคลิป
6 7
นี่ไหน67อยู่ไหน
6 7อยู่ฝั่งนี้
67 เอา นะครับลุยกันต่อนะครับขอบคุณมากครับ ฮะ ไปไหนมาเขาอันนั้นแล้ว
จันแย้ม
จานยำมา
มายื่นนี่นะ
นะครับมายืนคู่
ขอถ่ายรูปติดปกหน่อยหนึ่ง
ว่ามา
เมื่อกี้ของพี่แจ๋ว
เอาอยากจะเอา
อยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะครับ2718 อยู่ด้านนี้ทั้งหมดเลยของพี่แจ๋ว
ยืนตรงนี้แหละต้อง ไม่เอาละ
เอาแบบเอาหัวขึ้นไหมครับ
เอาหัวขึ้น
เอาหัวลงเอาขาชี้ฟ้าไหม
เอาลองเลยเอาทำได้ก็เอาทำได้ก็ทำเอา
เอามีแบบนั้นด้วยป่ะ
เอาเลยไปหน่อยนึงเพราะว่าจะทำขาชี้ฟ้าใช่ไหม
ทำได้ก็ทำ เอามาแล้วครับมาแล้ว
มันมีด้วยป่ะขายังไง
จะทำก็จะทำให้
โอ้จะทำให้เอายังไง
เอา ขาชี้ฟ้า
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
จริงป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมครับ
เอาจริงป่ะ
ไม่ได้อย่าฝืนไม่ได้อย่าฝืน
โอ้ยอย่าฝืน
อย่าฝืนนะครับไม่ได้อย่าฝืน
เอา
ไม่ได
มันไม่ได้วันนี้เพราะว่า
้
เอากิ๊บเก่าได้ไหมมันมีไว้เร็ว
เอาคลิปเก่า
โอ้โห
ไม่เอาคลิปนี้แหละเอา
เอาแบบเนี้ยเอาให้ได้ดิ
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยยืนตรงนี้แหละ
ชุดวันนี้มันไม่อำนวย
มันไม่อำนวยมันไม่อำนวย
เอาตรงไหนไม่ดีก็อย่าเอานะคุณจ๋าเด้อ
หนึ่งสอง
มันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องการเด้อ
หนึ่งสองสาม
ธรรมดามันขึ้นเนาะ ธรรมดามันขึ้น
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับหนึ่งสอง
คือชุดมันไม่อำนวย
แต่
มาสีสันวันนี้มีสีสัน
วันนี้ชุดไม่อำนวย
ไม่คนเยอะมันอายว่าไม่
โอ้
ธรรมดา
<laughs>
ขอบคุณมากขอบคุณสิ่งที่ดีๆขอ
ครับ เดินทางนี่จะเดินทางกลับกรุงเทพเลยเหรอครับ
ให้ทุกคนมีโชคนะไม่เอาหรอกทุกอย่างให้ขอให้คนมีโชคก็พอให้ถูกหวยกันนะมายิ้มเย้มอย่างใสอย่างอย่ายิ้มนะผมจะทำไมไม่หล่อสวย
668 68
เยี่ยมเยาวราช
68
เดี๋ยวไปใจพันทอง
เรียกลูกเต๋า
ใจพันทองนะ
ไหนลูกดูขอดูลูกเต๋าอีกทีเนี่ยครับเอ๊ะลูกเต๋าทำไมต้องมันแต่งอย่างนี้
ผมทำให้มันครบก่อน
ถ้าไปเล่นในวงเขา
ไม่ใช่ว่าเต๋าเล่นนั่นแหละแต่เราเอามาแต่งให้มันครบให้มันครบเลขนะเผื่อมันออกสองตัว
อ๋อ
บางทีอาจจะทำสามตัวแต่เราทำแค่สองตัวก็พอ
นี่ครับนี่ คือเลข
สองตัวถูกซะก่อนค่อยเอาสามตัว
มีเลข9มีเลข8 นะ
มีทุกเลข
อันนี้มีนี่ตามพื้นของมันลูกเต๋า
มีทุกเลข
อ๋อมันมีทุกเลข
ตามภาษาลูกเต๋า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 ตัวนี้มีทุกเลข
ตัวนี้ถึงเลข 6 6แล้วก็ตัวนี้ก็คือ
7 8 9 0 7 8 9 0
7 8 9 อ๋อไหนดูสิ
ไหน ไหนเลข6กี่
ไหน
นี่ดิ
เลขไหนเลข6
เอ้า
นี่ข้างนี้ก็มี6เหมือนกันนะ
อืม
แต่ถ้ามันออก 66 มันก็ต้องมี66นะมันไม่มี66ก็คือจบ
อ๋อนี่ไง ใช่ไหม
ถ้ามันออกมา66เราก็บอกว่าอ้าววันนี้66อย่างเงี้ย
เอาขึ้น8ให้หน่อยขึ้น8ให้หน่อยขึ้น 8ขึ้น
ขึ้น 8 นะโอ้โหคุณนี่ล็อก
อ่ะแล้วเมื่อกี้
8 นี่ไงนี่ไง
อันนี้ นี่
นี่
68นี่เอ้ยเมื่อกี้มัน86นะคุณจ๋าคุณต้อง
นี่ 68
เมื่อกี้ได้ตัวไหนนะคะ
ทำให้ผม
68นี่ไง
ได้
นี่ไง
อืม
86
นี่ไงนี่ไง
นี่
นี่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดหนึ่งอย่างนั้นหนึ่งสองสาม
อ๋อได้ 86 บ่ค่ะ
โอเค
สวยสวย
โยนลูกเต๋า
ต้องแอบ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์แหยมจาก
บุรี
รัตนบุรีนะครับ แต่ว่าเป็นเท่าแก่ทำร้านทำ
แล้วก็ตัวเอง เกี่ยวกับเจวลี่นะเพชรทอง
เกี่ยวเจวเวลรี่คือเพชรพลอยโอ้เสียดินี่เนาะ
ถูกต้อง เขารู้เนี่ยหัวหน้าค่ายมวยศิษย์แหยมเขารู้
หัวหน้าค่ายมวยขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์แหยมนะครับจากรัตนบุรีขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณวันนี้
สวัสดีครับ